หนูน้อยและป่า ในป่าใหญ่อันกว้างไกลมีหนูน้อยชื่อ นินซี่ นินซี่เป็นหนูน้อยที่ชอบสำรวจและเรียนรู้เรื่องใหม่ๆ ทุกวันเธอมักจะเดินทางไปในป่าเพื่อสัมผัสกับธรรมชาติและพบสิ่งที่น่าสนใจ วันหนึ่งเมื่อนินซี่กำลังเดินทางผ่านป่าเธอได้พบเห็บหมาป่าขนาดใหญ่ชื่อ โฮป โฮปเป็นเห็บหมาป่าที่เก่งและมีปัญญาดีมันบอกว่ามันกำลังมองหาบ้านใหม่เพราะบ้านเก่าของมันถูกทำลายจากไฟป่า นินซี่ใจดีและอ่อนโยนเธอตัดสินใจที่จะช่วยเห็บหมาป่าโฮปให้ได้หาบ้านใหม่ พวกเขากำลังออกเดินทางไปหาบ้านใหม่ในป่านินซี่ช่วยเห็บหมาป่าโฮปให้ข้ามแม่น้ำและหาอาหารให้กิน ในที่สุดเห็บหมาป่าโฮปพบบ้านใหม่ที่อยู่บนภูเขาสูงมันเป็นบ้านที่มีทิวทัศน์ที่สวยงามและอุดมสมบูรณ์ด้วยธรรมชาติโฮปรู้สึกอบอุ่นและสง่างามอยู่ที่บ้านใหม่ของมัน นินซี่กลับมายังบ้านด้วยความสุขและรู้สึกภูมิใจที่ช่วยเห็บหมาป่าโฮปได้ทุกคนในป่าเคารพนินซี่และโฮปเป็นอย่างยิ่งเพราะพวกเขามีน้ำใจอันดีและมีความกล้าหาญ ตั้งแต่นั้นมานินซี่เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเพื่อนในป่าซึ่งทำให้ทุกคนในป่ามีความสุขและสดใสตลอดเวลา